วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องฝ้าค่ะ เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันดี เพราะมันคือปื้นสีน้ำตาลที่ชอบมาอยู่บนหน้าเรา โดยเฉพาะตรงแก้ม หน้าผาก หรือจมูก แต่รู้ไหมคะว่าฝ้าเนี่ยไม่ได้มีแค่ฝ้าแดดที่โดนแสงแล้วเป็นนะ แต่ยังมีฝ้ากรรมพันธุ์ด้วย ฝ้ากรรมพันธุ์คืออะไร ฝ้ากรรมพันธุ์เนี่ยพูดง่ายๆ คือเป็นฝ้าที่เกิดจากพันธุกรรมของเราเองค่ะ จากงานวิจัยเนี่ยพบว่าประมาณครึ่งหนึ่งของผู้ที่เป็นฝ้า มักจะมีประวัติคนในครอบครัวเป็นฝ้าด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะพ่อแม่หรือพี่น้อง นั่นแปลว่าถ้าเรามีพื้นฐานเป็นคนผิวคล้ำ หรือมีประวัติคนในครอบครัวเป็นฝ้า ก็จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นฝ้าได้ง่ายกว่าคนอื่นค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ถึงแม้เราจะเปลี่ยนกรรมพันธุ์ไม่ได้ แต่เราก็จัดการกับปัจจัยภายนอกได้ค่ะ เรานึกภาพตามนะคะ เหมือนเราปลูกต้นไม้ในดินที่มีลักษณะเฉพาะ เราไม่สามารถเปลี่ยนดินได้ แต่เราสามารถควบคุมปริมาณแสงแดด น้ำ หรือสารอาหาร เพื่อให้ต้นไม้เติบโตได้ดีที่สุด สาม วิธีดูแลฝ้ากรรมพันธุ์แบบง่ายๆ ครีมกันแดดคือเพื่อนซี้คนสำคัญ สำหรับฝ้ากรรมพันธุ์เนี่ยครีมกันแดดคือไอเทมที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ แสงแดดคือตัวกระตุ้นอันดับหนึ่งเลย ควรเลือกครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ สามสิบ ขึ้นไป และป้องกันได้ทั้งรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ทาในปริมาณที่เพียงพอคือประมาณ สอง ข้อนิ้วชี้สำหรับใบหน้าและลำคอ และอย่าลืมทาซ้ำทุกๆ สอง ชั่วโมงนะคะ เลือกใช้สกินแคร์ที่ใช่ การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดเลือนฝ้าก็สำคัญค่ะ ปัจจุบันมีสารหลายตัวที่ช่วยเรื่องนี้ได้ เช่น วิตามินซี วิตามิน เอ หรือกรดอาเซลาอิก นอกจากนี้ก็ยังมีสารที่น่าสนใจอย่างไทอามิดอน ที่ช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินได้ดีค่ะ
Talk by one.
ดูแลจากภายในสู่ภายนอก
Keep it should be gentle,
นอกจากเรื่องผิวแล้วการดูแลตัวเองจากภายในก็
dreamy, ideal for skincare or wellness
สำคัญไม่แพ้กันค่ะ
video.
พยายามนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ประมาณ หก ถึงแปดชั่วโมงต่อวัน
Include Studio
และจัดการความเครียดให้ดี
or
เพราะ ว่าความเครียดสามารถ
soft lo-fi
กระตุ้นฮอร์โมนบางชนิด
and subtle or bell lemon.
ที่ทำให้ฝ้าเข้มขึ้นได้
The tempo should be around
สรุปง่ายๆนะคะ ฝ้ากรรมพันธุ์อาจจะรักษา
eighty-five ninety B P M
ให้หายขาดได้ยากแต่เราสามารถควบคุมและอยู่ร่วมกับมันได้ค่ะ
with a relaxed, inspiring mood, similar to K-beauty commercials.
แค่เราดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอและถูกวิธี โดยเน้นการป้องกันด้วยครีมกันแดดที่ถูกต้อง พร้อมกับใช้สกินแคร์ที่เหมาะสม และดูแลสุขภาพกายใจให้ดี